วันนี้เรามาเล่นแบบพ่อกันเหมือนเดิมนะครับ แต่วันนี้เราจะเล่นตั้งแต่ Day สิบถึง Day ร้อยนะครับ ผมว่าไม่รู้จะเจออะไรบ้าง เฮ้ยอย่าเพิ่ง ชื่อช่องผมนะครับ R w Game X D ทู D I E นะครับ เราไปกันเถอะนะครับ
Oh shit.
ตัดไปตอนเข้า เก
Here we go again.
ม วันนี้เรามาเล่นกับเพื่อนกันนะครับ ไปกันเลย เติมน้ำกันนะครับ โอ้ย เหมือนว่าไม่รู้เพื่อนจะเกาะละผมเห็นไป โอ้ย พูดแบบเป็น คุณลองแบบผมแบบโปรโมทช่องเพื่อนนะครับ มีช่องเพื่อนอยู่สองคนแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วผมหารูปตัดต่อมาแล้วค่อยเข้าคลิปนะครับ แต่ผมพูดไปก่อนขี้เกียจเอาพูดใหม่อีกรอบนะครับ อย่าลืมไปดูช่องเพื่อนผมเลยนะครับ เขาตัดต่อแบบโคตรอลังการ perfect มากครับ จนครูจนคนดูต้องออกจากเกมเลยครับหรือไม่ดิคนดูต้องออกจาก YouTube เลยครับ หรือปิดคลิปเข้าไปเลยนะครับ เชื่อผม คุณดูแล้วครับ เขาบอกว่าเขาก๊อปสไตล์การคอนเทนต์ผมนะครับ stop การพูดด้วยครับโคตรเหี้ยนะครับทุกคนแล้วเขาเป็นคนมีเนี่ย จำไว้นะทุกคนตอนแรกอะ ได้คุยดีใช่ไหมทุกคน คุยดีใช่ไหมผมเอาสะอาดแล้วเสร็จแล้วไม่มีเสียงนะครับทุกคนสักพักหนึ่งนะดีเป็นหลุดนะครับทุกคนแล้วผมก็แล้วผมก็จะต้องออกมานะครับ เฮ้ยผมลืมบอกอย่างหนึ่งนะครับอันนี้เป็นรวมถึง day สิบห้าไม่ day สิบห้าด้วยนะครับแต่เป็นแค่พิเศษที่เรียกกับเพื่อนนะครับแต่ day สิบห้าผมจะหลุดนะครับเพราะว่า ดีมันหลุดแล้วผมออกไปเข้าดีครับมันก็หลุดเกมนะครับแล้วก็ over นะครับทุกคนจบแล้วนี่ ทำอาหารนู่นนี่นั่นไม่อาหารมันน้อยลงวะเออ พากย์เสียงย้อนหลังนะ เอ เอส มานะครับแต่ผมจะพิมพ์หาเพื่อนแต่ผมไม่พิมพ์ดีกว่า เดี๋ยวกินนะครับกิน ไม่กินใช่ไหมครับ กินไม่กิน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 โอเคครับ อาหารอร่อยมากครับมื้อนี้อร่อยมากๆผมกินได้ตั้งห้าจานเลย อิ่มท้องทอง เว้ยอันนี้แปลว่าเขามี มีเขาชื่อว่าปองปอนนะครับเขาอยากเสพบรรยากาศแต่ผมเป็น speedrun นะครับ เฮ้ยอ้าวเผลอกดกินอีกโอ้ย มาใหม่นะครับเฮ้ยโอเคได้เวลานะครับเวลาดิ้นหลุดนะครับทุกคน ได้เวลาแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหารูปไปปิดบังก่อนปิดบังปิดบังก่อนหารูปสีดำๆออกออกเกมก่อนปิดว่ามีอะไรบ้าง ปิดนู่นปิดนี่ปิดนั่นนะครับบ๊ายบาย ออกดีเออเข้าเข้าดีอยู่ไหนดี ไปนึงนะครับตัดตัดไปตอนเข้าเกมอีกรอบไหมเนี่ยตัดไปตอนที่อยู่ในเกมอีกรอบนึงนะครับ โอ้โอ้ลืมแนะนำเพื่อนเลยลืมแนะนำตัวเพื่อนเลย
Kawasaki, Kago, Crico y Stripper.
แล้วหลังจากนั้นผมก็จะสิ้นมรณะนะครับ แล้วก็โดนพ่อ jump scare เป็นหนึ่งทีนะครับ แล้วก็กลายเป็น กลายเป็นวิญญาณไม่ดิ เออเป็นเป็นคนที่นั่งอยู่เฉยหักคอตัวเองมานะครับโคตรคีแอคนะครับ เทสดีจะดูเลยครับ ดูเหลือข้างนอกนะครับ ผมยืนนะครับ ตึงไปเป้านะ แมนฟอนไปแต่นะครับเหลือเด็กชายอีคิวนะครับ เขาจะรอดหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เขาจะรอดหรือเปล่า แต่เหมือนว่าผมจะไม่รอดแล้วบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย เจอกันพรุ่งนี้เดี๋ยวผม ก่อนไปเดี๋ยวผมหาคลิปช็อตๆที่ไม่รู้มันมีไหนดีๆบ้างนะ เอาเอามาลงเถอะคลิปช็อตๆอ่ะ ผมหาคลิปช็อตมาลง น่าจะดีนะบ๊ายบายทุกคน เจอกันพรุ่งนี้ แต่วันนี้จะมีคลิปช็อต หายตัว